ท้องฟ้าแจ่มใส บ่มีก้อนเมฆเลยจ้ะ เป็นครึมๆแสงพระอาทิตย์ขึ้นจ้ะแสงพระอาทิตย์กำลังขึ้น ขึ้นเห็นแต่แสงมันเนาะจ้ะ ภาพสวยงามมากจ้ะนี่ เช้านี้ก็เก็บบรรยากาศความสวยงามมาฝากพี่น้องจ้ะ สวยงามมากจ้ะพี่น้อง เป็นธรรมชาติมากจ้ะพี่น้อง สวยมากๆเลยจ้ะนี่ แสงพระอาทิตย์ขึ้นลำไรต้นไม้ เสียงนกเสียงหยังเพิ่นกลับค้อนเพิ่นเนาะจ้ะเนาะฮ้องเจ้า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 เพิ่นฮ้องกลับ นกน้อยๆจ้ะ หาสอบจิกเขาดีๆนี่ คักแห้ง เอาความสวยงามเป็นธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์แห้งพี่น้อง อากาศบริสุทธิ์แห้งสดชื่นแจ่มใสแห้งเลยจ้ะ นกก็บินอยู่มันอาจสิแนมบ่เห็นเด้อจ้ะเด้อนกน้อยมันบิน ทิวทัศน์อันสวยงามจ้ะนี่ เป็นไดน้อพี่น้องคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ ดีใจหลายจ้ะที่ได้อันนั้นที่ลงคลิปได้ ให้เว้าอีกก่อนเนาะจ้ะเนาะลงคลิปได้ดีใจแห้งพี่น้องสิได้ถ่ายคลิป ฝากพี่ฝากน้องตอนพี่ตอนน้องเนาะจ้ะเนาะ เอาความสวยงามมาฝากจ้ะเป็นธรรมชาติ บ่แออัดมันจังสีเนาะจ้ะเนาะ ปลอดโปร่งดีหันใจสะดวกดีเด้อจ้ะเด้อบ่ติดขัดเด้อนี่อากาศยามเช้านี่ สดชื่นแห้งพี่น้อง สวยงามเบิ่งไปนำกันเด้อจ้าเด้อ แสงพระอาทิตย์ขึ้นบ่ทันเห็นหน่วยอันนั้นตะเวนดอกจ้ามันกกไม้มันบังเนาะจ้าเนาะแต่ว่ามันก็เป็น วิวที่สวยงามจ้ะ สวยงามมากๆเลยจ้ะ พี่น้องได้เบิ่ง ป่าเขาก็เขียวชอุ่มเนาะจ้ะ เต็มไปด้วยน้ำหมอก น้ำหมอกหลาย เอาเอาน้ำหมอกล่ะเป็นความชุ่มฉ่ำ บ่มีน้ำฝนเนาะจ้ะ เอาน้ำหมอกน้ำหมอกขาวพุอยู่นี่ น้ำหมอกยังอันนั้นเต็มอยู่ใบเขาอยู่จ้ะ ต้นเขาก็สิได้อาศัยน้ำหมอก อากาศมันเย็น น้ำหมอกมันอันนี้เนาะจ้ะเนาะ มันมันลงมัน ก็สิได้ตัวนี้ล่ะพอได้ ต่อชีวิตไปคันเป็นคนก็ว่ามันขาดน้ำแล้วเนาะจ้ะเนาะ คันคนเฮาก็ขาดน้ำ ขาดแหล่งอาหาร ที่ทำมาหากินเนาะจ้ะเนาะ บ่แต่ชีวิตอันพืชบ่ว่าแต่ชีวิตคนเนาะจ้ะ ทุกอย่างก็ต้อง มีความหวัง คืออาหารเนาะจ้ะเนาะพืชก็ต้องอาหารแร่ธาตุ คนก็ต้องอาหารกับข้าวกับน้ำนี่ล่ะจ้ะเอ้าพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีจ้า สวัสดีนะคะทุกๆคน